สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะสำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสาม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับ แอดนี่ เพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จักเพิ่นชื่อว่าจั่งใด บ่รู้จักชื่อเพิ่นก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ ผ่านมา สองงวดที่ผ่านมากะ เข้าเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้งวดใหม่มาแล้ว ก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นำมาเพื่อแบ่งปันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็มีสองตัวเด้อพี่น้อง เจ็ดสองเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสี่แล้วก็ห้าเจ็ดห้าพี่น้องค่ะ แคปไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ มาไวลืมไวเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้นำมาให้สองแอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะ มาเบิ่งอีก ของอาจารย์ต่อกฤษณะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ต่อกฤษณะนี่สิมีเพิ่น เพิ่นทำเลขวิ่งให้สามสูตรค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเอาแต่ละสูตรแต่ละสูตรของเพิ่นน่ะ มาจับ ได้เลขสาม ตัวมาสี่หางค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มีก็มีสามศูนย์หนึ่ง สามหกหนึ่ง สามแปดหนึ่ง แล้วก็สามเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์ต่อกฤษณะนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีค่ะ